สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวเช้านะครับผมเนาะสี่ลาวเช้าก็จะเป็นประตูชัยแล้วก็สันติภาพแล้วก็ประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับผม ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกนะครับที่ผมลงแนวทางดึกด้วยนะครับผมก็ไม่อยากลงดึกนะครับพี่ๆแต่ว่า มันไม่มีเวลานะครับพี่ไม่มีเวลานะครับที่จะลงแนวทางแล้วผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกทุกๆคลิปนะครับว่าผมทำงานไปด้วยนะครับควบคู่ไปด้วยเนาะแล้วก็ทำแนวทางในกลุ่มด้วยนะครับแล้วก็ทำลงในช่อง YouTube ด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดเลิกงานมานะครับกว่าผมจะคิดคำนวณแต่ละแนวทางก็เวลาก็ล่วงเลยไปหลายชั่วโมงแล้วนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยที่ผมลงแนวทางช้านะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากลงตั้งแต่ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายประมาณนี้เพื่อพี่ๆสมาชิกจะได้มารับชมแนวทางนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับก็สีลาวเช้าลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับ ก็มาดูของเช้าวันที่สามนะครับพี่ๆลาวประตูชัยนะครับผมให้ห้ากับหนึ่งไป ผลที่ออกเนาะสอง แปด สอง แปด สี่กับห้า ห้า นะครับพี่ๆสอง แปด สี่กับห้า ห้าในรอบแรกของเรา หนึ่งไม่มานะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเนาะเข้าไปที่ห้าห้านะครับเปิดมาก็เบิ้ลเลย นะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับผมให้สี่กับแปดไปผลที่ออกนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่นะครับพี่ๆของเราใครวิ่งรูดที่สี่เข้าไปที่สี่ เก้า เก้า สี่นะครับในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ก็ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับ มาสี่ศูนย์ แปดศูนย์ให้เราก็ไม่ได้เนาะอุตส่าห์อุตส่าห์ให้นะครับก็ออกศูนย์ เจ็ด แต้มเดียวเองนะครับพี่ๆส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น ประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวผมให้ห้ากับเก้าไปรูดห้าผลที่ออกหนึ่ง สาม เก้า เก้า ห้านะครับพี่ๆในรอบนี้นะครับ ใครวิ่งรูดที่ห้ารูดที่เก้านะครับผมเนาะเข้าไปที่นะครับเข้าไปที่ ห้าเก้าเก้าห้านะครับมาในตัวกลับที่ผมเจาะให้นะครับ ห้าเก้าเก้าห้าหรือว่าใครนะครับเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็เด้งบนเด้งเด้งล่างเนาะเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่สามเก้าด้วยนะครับ เสียดายที่เราเจาะเก้าศูนย์เนาะเก้าสอง เก้าหกเข้าเก้าสามนะครับ อันนี้มาเป็นเพียงตัวเด่นนะครับ ลาว extra นะครับให้ศูนย์กับหกไปผลที่ออกสี่ สี่ สามกับแปด สามนะครับในรอบนี้หลุดนะครับพี่ๆอันนี้พี่ๆสังเกตไหมครับว่า สังเกตไหมว่าลาว extra เนี่ย ผมว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะมาแบบนี้บ่อยมากเลยนี่นะครับ เขาจะมาคู่บนล่างแบบนี้บ่อยมากเลยเนาะ นะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดที่เสี่ยงโชคก็น่าจะน่าจะสังเกตนะครับเนาะว่าบางครั้งเนี่ยเขาชอบออกแบบนี้คู่กันตลอด คำว่าคู่กันก็คือว่าเด้งบนล่างนะครับ เนาะผมก็แปลกใจนะครับว่าทำไมทำไมเป๊ะๆแบบนี้เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร จับตัวเด่นถูกนะครับก็เด้งๆนะครับพี่น้องของแต่ของเรา ให้หกกับศูนย์เนาะไม่มานะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของ นะครับเช้าวันที่สี่นะครับพี่ก่อนไปรับชมนะครับผมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับผม นะครับผมเนาะก็ท่านใดที่อย่างที่บอกยังไม่มีบ้านก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ก็ของเรานะครับพี่ๆมาดูกันเลยนะครับผมเขียนไว้แล้วนะครับพี่ๆอันนี้ต้องขอโทษด้วยที่ผมเขียนผิดเนาะอาจจะ สกปรกนะครับ ก็ลาวประตูชัยนะครับผมให้สามกับเก้าไปนะครับพี่ๆให้สามกับเก้าไป ตัวเน้นผมให้ไปที่ แปดเก้าเก้าแปดเนาะ นะครับแล้วก็เก้าห้า แล้วก็สามแปดนะครับผม อันนี้ลาวประตูชัยนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับผมให้หกกับสอง ตัวเน้นหกเก้านะครับผมหกศูนย์ สองเก้านะครับ อันนี้ลาวสันติภาพนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับก็จะเป็น ลาวกาชาดนะครับ ไม่ใช่ลาวกาชาด <laughs> ประชาชนลาวนะครับพี่พี่พูดผิดเนาะต้องขอโทษด้วยไปซะกาชาดเลยนะครับ อย่างที่บอกเนาะอาจจะสับสนบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ ประชาชนลาวนะครับผมให้แปดกับสี่นะครับพี่พี่ ให้แปดกับสี่เหมือนกันนะครับตัวเน้น สี่ห้า สี่เก้าแล้วก็แปดห้านะครับผม อันนี้ประชาชนลาวนะครับ ส่วนลาว extra นะครับผม ลาว extra ผมได้ตัวเด่นสองกับแปดนะครับรูดแปด ตัวเน้นแปดสี่ แปดสอง สองสี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับหน้านี้ใครชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลย นะครับแคปหน้าจอไว้เลย ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็นลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับผม ก็เช้าวันที่สี่เช้าวันที่สี่เนาะก็ขอให้ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่มาติดตามแนวทางผมเนาะก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังนะครับขอให้มีโชคกันทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีนะครับนอนหลับฝันดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ